สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมเพจไอศครีมหมากเป๊กๆนะครับมื้อนี้มารับหน้าที่ ถ่ายทำ MV ของไอ้ตุ้ยเนาะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ ผู้เขาฉากกันก่อนนะครับ ตัวละครหลัก นะครับพี่ตองทักทายพี่น้องเนี่ย มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังมื้อนี้ มาถ่าย MV MV เพลง
บ่าวอุดร
บ่าวอุดรบ่าวอุดรของไอ้ตุ้ยเห็นปะ เฮาได้มาแสดงเป็นหยังมื้อนี้
โอ้ พระเอก
อ๋อเป็นอ้ายพระเอกโอ้ เป็นไงม่วนบ่
โอ้
ม่วน เอาฝากพี่น้องเพิ่นติดตามนะ
โอ้ แค่ลูกพิการแล้วหลอกกันได้
โอ้ฝากติดตามนะครับในเพจผู้พิการบ้านนอกเนาะ
พิการบ้านนอก
ผู้พิการบ้านนอกนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงฝากติดตามฝากให้กำลังใจนักแสดงให้นำเนาะ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเพจหมากเป๊กๆตูเมกสคีมนะครับมื้อนี้ก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะครับนักแสดง MV ผู้เบาอุดรนะครับของไอ้ตุ้ยนะครับ โอเคแนะนำตัวนะครับพระเอก
สวัสดีครับผมฟอร์เฟสครับ
สวัสดีครับผมบอสครับ
ครับผม สองคนนี้แสดงเป็นยังแน่ครับเนี่ย
ผมเป็นพระเอกครับ
ผมเป็น
ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นน้องเฟิร์สนะครับแสดงเป็นพระเอก MV เฮาแล้วก็อันนี้ก็ไอ้บอสครับ บอสก็แสดงเป็นผู้ดีนะครับได้แสดงเป็นตัวประกอบนะครับเดี๋ยวบทบาทจะเป็นยังไงนะครับเขาก็ติดตามเบิ่งได้ใน MV นะครับเนาะอ่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับ ก็ เดี๋ยวจะมาเข้าทำความรู้จักกับอีกตัวละครไม่แม่นเกินไป
นักแสดง
นักแสดงอีกคนหนึ่งนะครับ
ท่านหนึ่ง
ที่สำคัญบ่แพ้กันนะครับ ทักทายนะแม่สมทักทายหมู่แน่ ทักทายแน่สวัสดีแน่
สวัสดีจ้า
แม่สมแสดงเป็นหยังครับ
เป็นแม่ของพระเอกจ้า
แสดงเป็นแม่พระเอกเนาะ
จ้า
ครับเป็นไงครับเมื่อนี่
ประทับใจพระเอกมากเลยจ้าพระเอกรอ
<laughs>
ฝากให้ด้วยจ้า ฝากรับชมรับ ตั้งให้
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
ครับผมยังได้กับฝากติดตามนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับใน MV เพลงที่กำลังจะ
กดแชร์นะคะ
ครับผม
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนักแสดงและกับผู้กำกับนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะ แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามผลงานหน่อยนะคะ ผลงานที่สองค่ะ เพลงบาวอุดร ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ <laughs> เป็นกำลังใจให้นักแสดงด้วยนะคะ
ครับผม อีกผู้หนึ่งครับ
ค่ะผู้กำกับอีกผู้หนึ่งเด้อ
อีกผู้หนึ่งเอาน้องเขาอยากอายครับน้องเขาอยากอาย
เอออันนี้นักแสดง
น้องมุกกี้นะครับเอามาเป็นสีสันของ MV นะครับเนาะ เรานักแสดงสมทบทั้งหลายทักทายนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ลูกนักร้องเข้าไปหนาทั้งนั้น
ทักทายนะครับทักทายเน่ครับ
ทักทายดูอยู่
ครับนะครับตอนนี้ผมก็มาสัมภาษณ์อยู่กับนักแสดงอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องเขาไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีจ้าชื่อเฟรมจ้า
ครับวันนี้เรามาแสดงเป็นหยังครับนี่
รับบทเป็นนางเอกค่ะ
ครับก็ฝากติดตามผลงานนะครับ
ค่ะสำหรับเพลงบ่าวอุดรด้วยจ้าฝากติดตามผลงาน และก็ให้กำลังใจนักแสดงในด้วยจ้า
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานได้ในวันที่9นี้นะครับเนาะครับยังไงก็คอยมาซอยเป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ ครับสวัสดีครับ